อันนี้เป็นท่อของโปรเดกเกอร์ทรงเฉพาะรถที่
ครับผม
300 ม้า
ก็คือสูตร300ขึ้นไปเลย
ใช่เพราะว่าสูตรเนี้ยมันเป็นสูตร 300 จริงๆถ้าเกิดว่า
ครับพี่
ม้าที่มันต่ำกว่านี้ถ้าใส่ไปวิ่งไม่ออกเลย
ครับ ไม่ work เลย
ใช่คืออันนี้
รถเดิมหรือว่าประมาณสัก200กลางๆไม่ work เลย
ใช่ ไม่ได้พี่นันโปรเดกเกอร์เป็นคนคิดค้นขึ้นมา
ครับ ครับพี่
คือถ้าเห็นใส่ท่ออันนี้ก็รู้เลยว่า
ก็รู้เลยว่า 300
เนี่ย 300อยู่แล้ว300ขึ้นอยู่แล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งคันนะกับ Civic FK นะเพื่อนนะคันนี้ก็สเต็ป320แรงม้านะเพื่อนนะน้ำมัน E85 แล้วก็ของแต่งจะเป็น JS Racing หมดเลยนี่ให้ดูนะ ช่วงนี้ผมจะถ่าย JS ค่อนข้างบ่อยหน่อยนะเพื่อนนะสำหรับ Civic FK เพราะว่ามีหลายๆคนน่ะชอบใน body Civic FK มากผมว่า FK ผมว่ามันแต่งสวยนะ เนาะ สวยๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราพามารับชมนะเพื่อนนะว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างสำหรับใครที่ขับ FK อยู่ก็ลองดูนะเพื่อนนะผมรับประกันเลยคันนี้สวยมากคันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น คันแรกเลยนะเพื่อนนะที่แบบย่อสเกลอะไรทุกอย่างคือแบบเป็นของ JS คือรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวจะพาไปรับชมนะเพื่อนนะเดี๋ยวให้ดูท้ายนิดนึงเดี๋ยวนี้ คือช่วงท้ายอะผมชอบมากเลยเนี่ย diffuser เขาจะเป็นทรง JS นะเพื่อนนะเห็นปะ เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใส่นะแล้วก็เป็นท่อสูตร300แรงม้าขึ้นนะเพื่อนนะซึ่งท่อทรงเนี้ยไม่สามารถใส่กับ Civic ธรรมดาได้ที่ยังไม่ได้จูนหรือว่าประมาณ200กว่าๆก็ไม่สามารถใส่ได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมพามารับชมนะว่า Civic คันนี้ มีของแต่งอะไรบ้างสำหรับใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปรับชม Civic FK 310 แรงม้ากันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่ตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ขอรบกวนมารีวิวรถพี่ตามนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ตามแนะนำหน่อยคันนี้เป็น Civic FK ปีไหนนะพี่
ตัว Many Change
ครับผม
ตัว MC RS ปี 2020
ครับผม คันนี้คือเป็นคอนเซปต์ JS Racing ถูกไหมพี่
ใช่คราวนี้เป็นคอนเซ็ปต์ A-Racing ครับผมทั้งหมดเลย
ครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันนั้นเพื่อนนะว่าอย่างคันนี้
ใช่
Civic FK ตัว Minor Change มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างอย่างด้านหน้าทำอะไรบ้างเนี่ยพี่ตาม
ถ้าไล่จากข้างหน้าเลยก็ฝาโปร่ง JS ครับ
ครับ
ฝาโปร่ง JS อันนี้ของงานของกระดาษเบอรี่
ครับผม
ครับสเกล 11ก็ลงมาก็ไฟหน้า
ครับ
JS โคพาร์ท
ครับ
ครับกระจังหน้าครับ กระจังหน้านี้เป็นตัวแก้สเกลของแท้เป็นตัวพลาสติก
ครับพี่
มันจะให้ตัวได้
อ๋อ ครับพี่ครับพี่
ใช่เพราะของแท้เขาอาจจะเป็นไฟเบอร์มันจะแข็ง
อ๋อครับผม
ใช่ใช่ใช่ ก็ มีตะแกรง
ครับ
เป็นเอาไปพ่นสี powder coat สีเงิน
ครับพี่
ใช่ครับไล่ลงมาก็คราวนี้ก็จะมาเริ่มของแต่งของ JS ครับ
ครับผม
จะเป็นครอบตัดหมอก
ครับ
ของ JS Racing
ครับ
ตัว Type R พาร์ทอ้วน
ครับพี่
ครับ เอกลักษณ์ของมันก็คือว่ามันจะเป็นเครื่องหมายถูก
อ๋อครับผม
ใช่แล้วก็ย่นมาใส่ในกันชน FK
ครับ
ครับย่นสเกลมาใส่
ครับ
ครับ แล้วก็ลีน่า
ครับ
JS Racing
ครับ
คือ สเกล ลีน่าแบบนี้คืออยู่ใน FK8 Type R เลย
อ๋อครับผม
ใช่อันนี้ก็เอามาย่นแล้วก็เอามาใส่ในกันชน FK บ้านเรา
อ๋อคือสามารถย่อมาใส่กับกันชนบ้านเราได้เลย
ครับ คือคอนเซปต์คันนี้อาจจะเป็นรถต้นแบบครับ
อ๋อ ครับพี่
วิธีการทำก็คือว่าเราเบิก part แท้ JS Racing Thailand มาเลย part อ้วน
ครับพี่
FK8
ครับผม
แล้วก็เราเอามาขึ้นโม
ครับ
พอขึ้นโมเสร็จเราพอได้โมออกมาแล้ว
ครับ
เราก็เอาของแท้เก็บไว้ แล้วเราเอาโมมาตัดครึ่ง
ครับ อ่าฮะ
ตัดครึ่งในระยะประมาณนี้
ครับพี่
ใช่ ตัดครึ่งแล้วเราก็หาจุดแล้วเอามาเชื่อมอีกทีหนึ่งให้ความกว้างมันหดลงไปรับกับกันชนตัวนี้
อ๋อครับผม
ใช่ แล้วก็ไล่พื้นตรงนี้กับข้างล่างให้มันพอดี
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่โดยที่เราไม่ได้เก็บสเกลบวกกับล่างเนี่ยมันจะต่ำมากๆ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า FK8 มันค่อนข้างใหญ่
ครับผมอืมครับผม
ใช่ คันนี้ก็เป็นรถต้นแบบคันแรกครับโอเค
ครับผม ทุกคนเรามาดูใกล้ๆนะด้านหน้านี่ไฟหน้า JS นั้นเพื่อนนะตอนนี้ผมถามราคานิดนึงได้ไหมพี่ไฟหน้าตอนนี้ราคาแพงไหม
โอ้ตอนนี้น่าจะไป49,000 นะฮะตอน
โอ้โหราคาก็ไม่ลงถูกไหมพี่
ใช่ตอนผมได้มา 48,000
โอ้โหราคาถือว่าตึงมากนะเพื่อนนะตั้งแต่ผมถ่ายแบบแรกๆเลยราคาก็ยังแบบ ทรงนี้เลยนะเพื่อนนะประมาณ 50,000 ฝา JS กระจังหน้า JS แล้วก็จะมีโลโก้ H แดงนั้นเพื่อนนะ
ครับ
กันชนเดิมถูกไหมพี่
กันชนเดิมตัว MC บ้านเรา
กันชนเดิม MC แล้วก็จะมีพวกครอบตรงเนี้ยก็จะเป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนนะแล้วก็จะมีตัดหมอกแอสเซทถูกไหมพี่
ใช่แล้วครับเอ็กเซฟ้า
เป็นสีฟ้านะครับผมประมาณนี้แล้วก็ลิ้นหน้าก็คือ ย่อสเกลมาถูกไหมพี่
ใช่ แต่เนี่ยแล้วก็มาตัวนี้ครับ
ครับผม
มันจะเป็นตัวขนาด
ครับพี่
อันเนี้ยไม่ได้ย่น
ครับผม
คือยกของ FK8 มาใส่เลย
อ๋อ
คือสเกล1 ต่อ 1เลย
ครับพี่
คือเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีเหลือบเหลือบหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับผมอ๋อมันเป็นเรื่อง
นิดนึง ตรงนี้
detail เลยนะพี่เนาะ
ใช่เพราะว่ามันเคยอยู่มันอยู่ใน part อ้วนไง
ครับผมอ๋อแสดงว่าถ้าเกิดพี่ยกอันเนี้ยแล้วก็ไปใส่ตัว
มันเอามาใส่มันก็นิดนึง
FK8 ก็ใส่ได้เลย
ได้เลยใช่
อ๋อครับผมครับผม
เพราะว่ามันเนี้ย
อ๋อมันจะเลยมาหน่อยหนึ่งถูกไหมพี่
ใช่ถูกต้องคืออันนี้เราไม่ได้ย่นเราไม่ได้อะไรคือ
อ๋อ ครับผม
เราของแท้มาใส่เลย
ครับผม
ใช่ใช่
โอ้โหรายละเอียดเยอะมากเลยนะรถพี่
คือแล้วรายละเอียดอย่างหนึ่งลืมบอกไปว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ย
ครับ
เป็นเพียว
ครับผม
ใช่ไม่ใช่งานไฟเบอร์หุ้ม
เพียวคาร์บอนเลย
เพราะว่าผมต้องการให้น้ำหนักของตัวรถมันเบา
ครับพี่
คือลิ้นหน้าเนี่ยก่อนใส่เนี่ยเอา2นิ้วยกลอยเลย
อืมครับผม
ใช่เป็นตัวเพียวคาร์บอนทั้งหมด
ครับผมโอเคต่อไปอย่างด้านข้างนิดนึงพี่ตาม
ใช่ครับ ครับด้านข้างก็มาไล่ชุดแต่งต่อก็จะมีตัวนี้ครับ
คันนี้
บันไดข้าง
ครับผม
อันเนี้ยเป็นงานของบ้านเรา
ครับ
คือเป็นงานของพี่พลกระดาษยูนิค
ครับผม
ใช่ก็อาจจะมีไม่กี่คันที่ใส่
ครับ
ใช่เพราะว่า เราผมก็ดูว่ามันให้มัน match กับข้างหน้าข้างหลัง ว่ามันเป็นชิ้นเดียวเนาะ
ครับพี่
แล้วก็เราอยากจะหา ชุดแต่งอะไรให้มันมาดูว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด
ครับ
ที่ไม่ใช่ชิ้นเสริมส่วนมากเราจะเห็น บันไดข้างของตัว MC มันเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่พี่
เขาก็จะใส่เสริมลงมา
ครับ
แต่คือตัวเนี้ยมันครอบทับเลย
อ๋อเหมือน
มันครอบ
cover ทับเข้าไปถูกป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่มันครอบทับตัว MC ไปเลย
ครับพี่ครับพี่อ๋อครับผมด้านข้างเหมือนอารมณ์เหมือน
ใช่ก็ออกลักษณะนี้
custom ขึ้นมาถูกไหมพี่ทรงใช่ไหม
ใช่ใช่คือ custom ในอารมณ์ของ JS เหรอครับ
ครับพี่
ครับใช่
โอเคด้านข้างมี skirt แล้วต่อไปผมมาดูล้อนิดนึงพี่ตาม
ครับ
อันนี้ 105X เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ S Sport
ครับผม
TC 05X
ครับผมสเปคอะพี่
ก็ สเปคล้อ18 กว้าง9นิ้ว
ครับผม 9นิ้ว
ออฟ32
หน้าหลัง
ใช่สเปคนี้ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าไม่มีล้อกอล์ฟแน่นอน
หน้าหลังเลย ครับผมครับผม
พอล้อกว้าง 9ใช่แล้ว
ต่อไปถามเรื่องสีล้อนิดนึงพี่มันดูแบบแปลกตาผมมากเลยพี่
คือใครใส่ TC 1X เนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะมีอยู่ล็อตหนึ่งที่แลกเกอร์มันร่อน
อ๋อล็อตแรกเหรอพี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับมันจะร่อนพอมันร่อนไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็
ครับพี่
คือตัดสินใจ
ครับ
อบสี powder coat เลย
ก็คือเอาล้อแท้ทำสีนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่เป็นสี powder coat ก็เป็นสี
ครับผม
powder coat Back Home Candy
ครับพี่
คือ powder coat อันนี้มันก็จะเงาเงาหน่อยมันจะออกชมพูบ้าง
เหลือบๆหน่อยถูกไหมพี่
ใช่เหลือบๆม่วงๆบ้างน้ำตาลบ้างครับ
ครับผม ครับผม
ก็ให้มันเข้ารับกับสีขาว
ครับผมโอ้โห
ใช่แล้วก็ตัว hub ก็เป็นโฮเอ
ครับสีออกส้มๆ
ใช่แล้วก็น็อตล้อเลแท้
ครับผมน็อตเลประมาณนี้
ครับ ส่วนเบรกก็อินเลส monoblock
เอ็นเลส monoblock จานเท่าไหร่อ่ะพี่
ครับผม 355ครับ
355
ใช่
พื้นที่เหลือๆถูกไหมพี่ไม่ติดเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ครับผมยาง AD08 ถูกไหมครับ
AD08 R รหัส R ตัวเดียว
โอเคครับผม
คือ R เนี่ยแก้มมันจะค่อนข้างตั้งกว่า RS
ครับพี่ ครับผม
ใช่แต่ว่าเลิกผลิตแล้ว
ครับพี่
ใช่ยางตัวนี้ก็ส่วนมากก็จะมีแต่มือสองแล้วแหละมือหนึ่งหาไม่ได้แล้ว
ครับผม ครับผมและอย่างช่วงล่างอ่ะพี่ตาม
ใช่ ช่วงล่างคันนี้เป็น RSR Sport I ครับ
ครับพี่
ใช่ก็ แล้วก็มี กันโครง
ครับ
กันโครงของ Hard Race
ครับผม
ใช่ข้างหน้า
ครับ
คู่หนึ่งเป็นกันโคลงระยะ290
ครับพี่
ใช่ครับ
แต่รถพี่ขับไปไหนติดไหมพี่เวลาจ้ำเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
จำไม่มีติดครับเพราะว่า
ครับพี่
RSR Sport I เขาค่อนข้างแน่นครับค่า K สปริงเขาแข็งแล้วก็
ครับผม ครับ
ตัว Sport I เนี่ยรู้สึกว่าจะไล่น้ำมันในโช้คนะมาค่อนข้างแข็ง
ครับพี่
กว่าตัวเบส
ครับผม
ทีนี้เวลาเราจ้ำแรงๆมันก็จะแน่นพอมันแน่นแล้วมันก็ไม่ยวบลง
ครับ ครับ
มันก็เลยไม่ติดแต่ถ้าเกิดเป็นเนินสูงๆว่าถ้าติดก็คือติดลิ้นหน้า
เพราะว่าลิ้นมันยาวนะพี่เนาะใช่ใช่เพราะว่าลิ้นมันต่ำ
ใช่ใช่ คือเนี้ยกดสุด stud ของมันเลย
ครับผม
ไม่มีเหลือที่ว่างแล้วคือแลกได้แค่นี้จริงๆคือ
ครับ ทรงแบบเป๊ะมากนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างข้างเพิ่มดีกว่าอย่างด้านข้างก็จะมีกระจกคาร์บอนถูกไหมพี่ตาม
ครับ NK ของ NK กาลาดใช่
กระจกคาร์บอนแล้วก็เนี่ย skirt ที่ผมพูดถึงนะเพื่อนนะนี่ก็คือเป็นงาน custom นะเนี่ย
ใช่
ตรงนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ลาย
สติกเกอร์
JS
JS อันนี้เป็นสเกลของ FK8
ครับพี่
แต่ว่าเอาเรา ในเมื่อชุดแต่งมันเป็นคาร์บอนรอบคันแล้วก็เลยอยากจะออกแบบสติกเกอร์ให้มันเป็นคาร์บอนใช่ให้มันรับกันไปด้วย
ครับผม อ๋อให้มันเป็นลายคาร์บอน ครับผม โอเคอันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนะเพื่อนนะตอนนี้ยังเป็นเบรกเดิมนะพี่ตามเนาะ
ครับ ครับเบรกเดิมครับ
เบรกเดิมด้านหลังก็จะมีปรับ camber ถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นตัวปรับ camber ของ Hard Race
ครับผม
ก็มีเหล็กกันโคลง
อ๋อใส่เหล็กกันโค้งด้วย
ใช่ของ Hard Race แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงอีก
ครับพี่ ลูกหมากกันโค้งด้วย
ทั้งเซตเลย
อ๋อคือช่วงล่างพี่เซ็ตใหม่หมดเลยเนาะ
ใช่เซตทั้งเซตเลยอันนี้ครับ
โอเคครับผม ประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูอย่างชุดท้าย อย่างชุดท้ายมีทำอะไรบ้างพี่ตาม
ก็ถ้าไล่ลงมาเลยก็มีตัวแก๊ปหลังตัว Type R
ครับพี่ ครับผม
ตัวนี้ตัวหูแมวที่เขาเรียกกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าเราไม่ใส่บั้งตรงนี้เพราะว่ามาผมคิดว่ามันไม่ใช่
ครับ
Type R ก็เลยไม่ได้เอาบั้งใส่ ครับแล้วก็เนี้ย
อ๋อครับผม
JS ก็ขาดไม่ได้เลยก็วิงหลัง
วิงหลังเจส
JS ครับ
ครับผม
ครับ ก็ไล่ลงมาก็ไฟท้าย Mugen
ครับผม
ครับ Mugen แท้ก็มันก็จะมีโลโก้
ครับ
ตรงนี้ใช่
ที่สังเกตเลยว่าของแท้โดยพี่
ใช่มีโลโก้ตรงนี้นั่นแหละ
ครับผม
ครับ ครับ
กันชนเดิมนะพี่เนาะ
ครับกันชนเดิมส่วน detail เลยของนี่เลย
กันชนเดิม
คือ เป็นสเกลของ Type R FK8
ตัว diffuser ถูกไหมพี่
นี่เลยของ JS สำนัก JS ญี่ปุ่นเลยเหมือนข้างหน้าเลย
ครับพี่ครับพี่ ครับผม
คือก็หลักการเหมือนกัน
ครับ
เราเอา part แท้มาเราขึ้นโมเสร็จเราตัดครึ่ง
ครับ ครับ
แต่นี่จะยากหน่อยเพราะชิ้นมันใหญ่ เธอมันขึ้นมาถึงนี่เลย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็นทั้งชิ้นเลย
ครับครับ คือสังเกตง่ายๆคือถ้าเป็น JS จริงๆของนักญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำช่องตะแกรงตรงนี้
ครับพี่
เพื่อให้มันรับกับกระจังข้างหน้า
อ๋อครับผม
ใช่มันจะมองไปแนวทางเดียวกัน
ครับ
ครับผมนั่นแหละก็น่าจะเป็นรถต้นแบบคันแรก
เอ้ยผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ diffuser ทรง
ใช่
JS ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น
ใช่ ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะใส่ diff เดิมแล้วก็ทำพวกคาร์บอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ชิ้นเดียวนะ
ครับพี่
มันเป็น diff 2ชิ้น
อ๋อ diff สองชิ้น
คืออันเนี้ยประกบอีกทีหนึ่งแล้วยิงน็อต
อ๋อไอตัวที่มันเป็นคีบๆอ่ะ
ใช่ ใช่เนี่ย
อ่า
ทั้งชุดนี้เลย
อ่าครับผม
คือ diff หลังมันก็จะมี2ชิ้น
อ๋อครับผมเรามาดูใกล้ๆนะเพื่อนนะ
ครับนั่นแหละ คือสเกลแท้ก็เป็นแบบนี้
อ๋อสเกลแท้เป็นแบบนี้เลยอ๋อเขาจะเป็นตะแกรงงี้เฮ้ยทุกคนผม่ไม่เคยเจอนะ
ใช่ ใช ใช่ ติดขึ้นไปแล้วก็ยิงน็อตยิงน็อตยิงน็อตข้างหลังไปใช่
ครับพี่ครับพี่ อ๋อแล้วก็ไอ้ตรงกลางท่อนี่คือเขาเว้าอย่างนี้เลยถูกไหมครับ
ใช่ ของเขาสำนักเขาก็จะเป็นถ้าเป็น
อืม
JS ก็จะเป็นท่อ4 นิ้วครึ่งของ Type R K8 มันก็จะหุบลงล่างหน่อย2 อันใช่
ครับพี่ อ๋อครับผมครับผมต่อไปถามท่อนิดนึงพี่อันนี้เดินยังไงนะพี่
อันนี้เป็นท่อของโปรเดกเกอร์ทรงเฉพาะรถที่300ม้า
ครับผม ก็คือสูตร300ขึ้นไปเลย
ใช่เพราะว่าสูตรเนี้ยมันเป็นสูตร300จริงๆถ้าเกิดว่า
อ่า ครับพี่
ม้าที่มันต่ำกว่านี้ถ้าใส่ไปวิ่งไม่ออกเลย
ครับ ไม่ work เลย
ใช่
รถเดิมหรือว่าประมาณสัก200กลางๆไม่ work เลย
คืออันนี้ ใช่ ไม่ได้พี่นันโปรเดเกอร์เป็นคนคิดค้นขึ้นมา
ครับ ครับพี่
คือถ้าเห็นใส่ท่ออันนี้ก็รู้เลยว่า
ก็รู้เลยว่า 300
เนี่ย 300อยู่แล้ว300ขึ้นอยู่แล้วใช่
โอ้อันนี้เพิ่งรู้เลยนะเพื่อนความรู้ใหม่ผมเลยนะแล้วผมถามเพิ่มพี่แล้วเสียงมันต่างกว่าท่อคู่ไหม
ใช่ ใช่ ท่อคู่มันก็มี2อย่างถ้าเป็นตัว
อ่ะครับพี่
FK ตัวแรก
อ่ะครับพี่
หลุมยางอะไหล่เขาจะต่ำ เขาจะไม่
อ๋อ
สามารถใส่พักได้
อ่ะครับพี่
เสียงมันก็จะแผดๆลั่นๆหน่อย
ครับผม
แต่คือถ้าเกิดมันเป็นตัว MC ปั๊บ
ครับ
ความได้เปรียบของเขาคือว่าหลุมยางอะไหล่เขาสูง
อ่ะครับพี่
ไม่ต้องไปตัดแปลง
ครับ
ก็สามารถใส่พักข้างหลังได้
ครับ
ทีเนี้ยช่วงต้นเขาก็จะพุ่งกว่าเพราะพักเขามีพักปลาย
อ๋อ เหมือนมันยิงตรงมาเลยป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่เสียงเขาก็จะทุ้ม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 ออกแนวแบบทุ้มทุ้มลั่นๆแบบแบบ
ครับผม อืมครับผมครับผม
ครับทุ้มทุ้มหน่อยได้ใช่
ครับผมว่ามันก็สวยดีนะ <laughs> ท่อกันเดียวนั้นเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนๆก็จะต้องไปจูนรถให้มันได้ 300ขึ้นก่อนนะ
ใช่ คือท่ อเนี้ยมันมีความพิเศษกว่า300คันอื่นคือว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดค้นตัวดิฟตัวนี้มาใส่
ครับ อ่ะครับพี่
ใช่ตัวปากเนี่ย ของทรงทั่วไปที่พี่หนันโปรเดอร์เขาคิดมา มันจะกว้างแค่3 นิ้วครึ่ง
อ๋อนี่พี่เอา4เลย
แต่ว่าตอนแรกผมก็ใส่เดี่ยวมาอยู่แล้วอะท่ออันเก่าพอมาใส่ดิฟนี้ปั๊บ
ครับ
สรุปคือมันติ
อ๋อมันติดดิฟ
ดทีเนี้ยเราก็เลยมีการคุยกับพี่นันพี่ปองเป็นคนคิดค้นเป็นคนคุยให้ก็ว่าเราสร้างท่อให้มันรับกับตัวดิฟตัวเนี้ยในคอนเซปต์เดิมว่ารถ300ม้าเนี่ย
ครับผม อ่ะครับ ครับ ครับ
เราทำได้ไหมแบบว่าไม่ต้องไปจูนเก็บ
ครับ
พี่นันก็บอกได้สรุปแล้วเขาก็ทำปาก4 นิ้วมาให้
ครับพี่
ใช่แล้วก็ตัวพักตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าเดิมแต่ไส้ใน คงเท่าเดิม
อ๋อครับผมครับผม
ใช่เสียงทุ้มกว่าเดิมแน่นกว่าเดิมแล้วก็วิ่งเท่าเดิม
อ่าครับ ครับผม
ไม่ต้องจูนเก็บเพิ่มก็น่าจะเป็นใบเดียว
โอเคพี่
แต่ตอนนี้
รายละเอียดเยอะมากเลยนะพี่ของพี่โอเคเนี่ยประมาณนี้นะเพื่อนนะชุดท้ายก็วิง
ใช่ใช่
JS ไฟท้ายมูเก้นดิฟก็จะเป็น JS ก็คือ ย่อสเกลมาเลยประมาณนี้ก็คือย่อมาจากของแท้เลยนะทุกคนนะแล้วก็ท่ออันเดียวเลยก็คือเป็น
ครับ
สูตร300ม้านะพี่เนาะ
ใช่ครับ
300ขึ้นนะทุกคนนะรถธรรมดาหรือว่ารถประมาณสัก200อ่ะไม่ work เลยนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมดูภายในนิดนึงพี่ตาม อันเพื่อนเรามาดูภายในเพิ่มนิดนึงนะภายในมีของแต่งเยอะไหมพี่
ก็มีเบาะ Recaro CS ครับแล้วก็ราง Recaro แท้นี้เป็น
มีเบาะ คู่หนึ่ง
CS ตัว GK 100ครับฟอนต์ใหม่แล้วก็เน้นคุมโทนเป็นตัวคาดขาว
ครับพี่
ครับแล้วก็นวม2 อัน
อ๋อครับผม ครับ อ๋อมีนวมด้วย Recaro
ครับรางก็เป็นราง Recaro แท้ครับ
อ๋อราง Recaro เซตนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
ครับ 130,000ครับรางต่างหากอีก
130,000
20,000 กว่า
ก็เบ็ดเสร็จ150,000เพื่อนนะ
ใช่แล้วก็มีกล่องจูน
150,000
Hondata
ฮอนด้าต้าหนึ่งใบเพื่อนนะพวงมาลัยคอนโซลหัวเกียร์เดิมเลยนะพี่เนาะ
ใช่ เดิม ตัว MC แต่เก็บแดงเดิม
ภายในของพี่คือไม่มีคาร์บอนเลยถูกไหมครับ
ครับยังไม่มีครับคือ
เนาะไม่มีคาร์บอนเลยก็คือรถเดิมๆเลยนะเพื่อนนะมีเบาะคู่หนึ่งนะเพื่อนนะประมาณนี้
ครับใช่
โอเคเดี๋ยวผมดูเครื่องเดี๋ยวพี่ อ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องสเต็ป300นั้นเพื่อนนะว่าจะมีทำรายละเอียดอะไรบ้างสำหรับใครที่ ขับ Civic FK อยู่ก็ลองดูคันนี้ได้นั้นเพื่อนนะนี่จัดให้อีกหนึ่งคันนะกับคอนเซปต์ J Racing เนาะมา เรามาดูเครื่องกันดีกว่า คันนี้เครื่องทำอะไรบ้างอะพี่
ก็หลักๆเลยก็เราพูดรายละเอียดถึงเครื่องก่อนนะฮะ
ครับพี่
ก็ ก้าน MRX
ครับผม
แล้วก็ น็อตฝาเครื่อง
ครับ
เซตเนี้ยถ้าลืมประกอบอยู่มัน 70,000
โอ้โหเซตที่พี่พูดถึงใช่ไหม
ครับ ครับ 70,000ยังไม่จบครับคันนี้มีทำฝาบนก็ขยาย
อ่าครับพี่
port ไอดีไอเสียเพิ่ม
อ่าครับพี่
แล้วก็วางขดลวด
ครับผม
ทั้งหลายแหล่ให้มัน รองรับการแช่ได้เยอะๆ
อ่าครับพี่
ก็อีก 25,000 ครับ
ครับผม
ใช่แล้วก็มีคอย MSD
อ่าครับ
ประมาณ 8,000 9,000 ประมาณนี้
ครับ เพื่อนๆลองไปบวกนะ <laughs> ครับผม
แล้วก็คันนี้คือคันนี้จะบอกว่ามันทำไล่ขึ้นไป
อ่าครับพี่
ตั้งแต่240 280แล้วก็ไปถึง310คือผมจะได้เปรียบตรงที่ว่าผมขับรถมาไล่ทุก
อืมครับผม
step แล้ว
ครับผม
คือหลักๆเลยของคันนี้ก็คือชุดไล่ข้างก็จะเป็นของทูพีกาลาของพี่โพส
อ่าครับพี่
คือ300ม้าเนี่ยเราสังเกตง่ายๆเลยคือจุดเซ็นเซอร์จุด Air 4 ตรงนี้ของเขาอ่ะมันจะ3นิ้ว ใช่แต่ถ้าเป็นรถ200กว่าเท่าไหร่มันจะเป็น2นิ้วใส่ไปทั้งท่อนเลยตรงนี้มันจะไม่ใช่3นิ้ว
อ๋อ อ่าครับพี่
คือหลักๆเลยมันต้องเป็น3เพราะว่าแรงอัดมันเยอะถ้าเราใส่
ครับผม
2.5 ทั้งเส้นเนี่ยโค้ดมันจะเด้ง
ครับ อ่าครับผม
บางคันนะ ครับแล้วก็หลักๆเลยคันนี้
ครับผม
เคยจูนหลักไปถึง280 แล้วโค้ดปั๊มน้ำมันแรงดันขึ้น
อ่าครับพี่ อ๋ออ่าครับพี่แล้วแก้ไงอ่ะ
คือตัวนี้เลย เป็นใหม่ครับ 35,000ก็เป็นของศูนย์นั่นแหละแต่ว่าอุปกรณ์ข้างในของตัวของมันเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนใหม่เลย อ่าครับ ครับผม
อาจจะเป็นรายละเอียดยิบย่อยเปลี่ยนอะไรทั้งหมด
อืม
ตัวเล็กๆน้อยๆคือมันก็ทำน้ำมันแรงดันให้
ครับ
ได้มากกว่าเดิมคล้ายๆไอ้ปั๊มแรงดัน
ครับ
เลคูเลต
อ่าครับพี่
ทำหน้าที่คล้ายๆกันเลย
อ่าครับผม
ใช่ครับ
โอเคถามเพิ่มพี่เทอร์โบเดิมไหม
เทอร์โบอันนี้เป็นเทอร์โบ stage หนึ่ง
stage หนึ่ง
ที่เลือก stage หนึ่งมันคล้ายๆเทอร์โบ Spoon ที่เลือก stage หนึ่งเนี่ยเพราะว่า
ครับผม
เราต้องการให้การขับขี่ช่วงต้นเนี่ย
อ่าครับ
มันไม่ต้องรอรอบมาก
อ๋อครับผม
แล้วคือคันนี้คือที่มันถึง300ได้เนี่ยคือมันใช้ความขี้โกงน้ำมัน E85
<laughs> อ๋อจูน E85
ใช่ ใช่แล้ว
อ๋อครับผมไม่ได้จูน E20 นะ
เพราะว่าถ้า E20 เนี่ย boost เนี่ยอย่างน้อยต้องมี2บาร์กว่า
อ่าครับพี่
ผมก็มีความคิดว่าความสึกหรอในเครื่องมันน่าจะเยอะ
ครับผม
ใช่ก็เลยขี้โกงหน่อยเปลี่ยนน้ำมัน
ครับ
boost แค่ประมาณบาร์ 7มันก็ถึงแล้ว 300 ใช่
อ๋อครับผมก็คือเล่นจูน E85 ไปเลยอ่า
ใช่คือแช่ได้
ครับผม
อะไรได้สบายแล้วก็
ครับ
boost ไม่ต้องหนักด้วย
อ่าครับ
ใช่
ฝั่งด้านขวาที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นชุดโบออฟนะพี่เนาะ
ใช่ครับบออก
HK
AKS ครับ
อ่าครับผมประมาณนี้
แล้วก็ มีท่ออินเตอร์ของ OMD
อ่าครับ ครับผม
ครับชุดไร้ค่าแล้วก็จะมีอินเตอร์ของพี่ปอง
ครับ อ่าครับ
Innovation
อ่า
ครับ
ประมาณนี้รายละเอียดแล้วอย่างคันนี้อนาคตมีทำอะไรอีกไหมพี่ตาม
อนาคตอยากจะ ทำฝาหลังทั้งหมดเป็น pure คาร์บอนแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถ
อ่าครับ ครับผม ครับ
เอาเบาะหลังออก
ครับ
อาจจะทำเป็น no bar ดูก่อนว่าไป ไทเทเนียมไหวไหม
อ่าครับพี่
ถ้าไทเทเนียมไม่ไหวก็อาจจะเป็นพวกอลูมิเนียมหรือไม่ก็สเตนเลสเบาอะไรเงี้ยครับก็ไล่เบาให้มันรับไปมากกว่าเดิมอีก
ครับ ครับผม ครับผม
ใช่คือหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีคนถามเยอะว่า ทำไมย่นสเกลของ FK8 JS อะมาใส่ทำไมไม่ทำอ้วนไปเลย
อ่า
คือเนี้ยผมจะบอกว่า รถคันนี้คือถ้าใครชอบแนวเดียวกับผมเนี่ยผมอยากไล่ให้หน้ายางเนี่ยมันอยู่เต็มที่แค่235
ครับพี่
ก็คือว่า ไล่เบานั่นแหละแต่ก็ไม่ได้เบาถึงขนาดแบบลงสนามแข่งก็คือในเบาในเวทของมัน
ครับผม ครับ
ใช่คือหล่อด้วยแรงด้วยว่าง่าย
ครับผม
ครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นโอเคและอย่างคันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่พี่ตามเอาตั้งแต่ของแต่งจนไปถึงห้องเครื่องเลยพี่
ผมว่าก็น่าจะมีล้านนะ
ทะลุล้านเนาะ
เพราะว่าเครื่องอย่างเดียวมันก็ประมาณสัก300,000แล้วอะ
โอ้โหเฉพาะเครื่องนะเพื่อนนะยังไม่รวมพวกไฟหน้าเบรกอะไรพวกนี้เลยนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่ เพราะเครื่องเนี่ยเครื่องที่ถึง300,000เนี่ยมันมีพวกชุดไล่ข้างด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยท่อเอยทั้งเส้นเอยแล้วก็กล่อง
ครับพี่ ครับผม
Hondata อีกอะไรอีกก็มันก็จะอยู่ราวๆนั้นนะครับ
อ๋อ โอเคประมาณนี้เพื่อนนะโอเคได้เลยพี่ตามวันนี้ผมขอบคุณมากพี่
ใช่ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้พามาให้ดูอีกหนึ่งคันนั้นเพื่อนนะกับ Civic FK นะ320 แรงม้าเนาะแล้วก็คอนเซปต์เป็น JS Racing หมดเลยนี่สำหรับใครที่ขับ Civic FK อยู่อยากจะแต่งแบบนี้นะก็ลองดูได้นะเพื่อนนะผมถ่ายไปค่อนข้างหลายคันมากคันนี้โดยรวมโหโคตรสวยเลยนะเพื่อนนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้พี่ตามเขาอัปเดตเพิ่มยังไงใส่เบรกหลังทำฝาท้ายอะไรทำเครื่องอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะเอาเป็นว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากจะชม Civic แบบนี้อีกสามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าใครที่มี Civic สวยๆหรือว่ารถรุ่นอะไรก็ตามแต่สวยๆแต่งเยอะๆนะสามารถส่งรูปรถกันมาได้นะที่เพจ ball vck นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย